อุ๊ย
เหมือนไม่ถึงเลยเหมือนยิ่งมากเลยอ่ะ
ใช่ 31 แล้ว
อุ้ยอะไร
อุ้ยอะไรเดี๋ยวนะเดียน่าจะอุ้ยอะไรมาก่อน
อุ้ยอะไร อุ้ยอะไร
เปล่ายังไม่31เลยต้องรออีกสักกลางปีค่ะ
เลข3 ปีเหรอจะถึงเลข3
ไม่ทำแล้ว
ไม่ สิงหาคมนี้จะ31ก็เลยแบบว่าอุ๊ย
อ๋อ สาม
ยังไม่อยากบอกว่า
แชร์ไว้ก่อนเหรอ
ยังไม่อยากทำอีก
31 เลยขอ30 ก่อนได้ไหม
อ๋อ
ก็คือแชร์
อ่ะ
story ไว้ก่อนอ่ะ
ใช่
เรื่องงานก่อน
โอเคอ่ะ อยู่กันยาวนานเลยกับพีเตอร์โปโบเต้
ใช่ค่ะยาวนานจริงๆค่ะกับ Clé de Peau Beauté ก็ปีที่3แล้วค่ะที่ได้มาเป็นแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆค่ะก็เป็นแบรนด์ที่แบบมีคุณภาพแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆในเครือชิเซโดค่ะ
มันต้องเป็น influ ท่านหนึ่งด้วย
หนูเหรอใช่ไหมเหมือนไหม
เออ
แบบเหมือนกับว่าเราใช้จริงๆอยู่แล้วด้วยล่ะค่ะใช้ก่อนที่จะได้มาร่วมงานด้วยก็เลย ภูมิใจจะ present มากๆค่ะ
การทำงานกับแบรนด์เป็นไงบ้างครับเดียน่าหลายปีที่ไป
น่ารักมาก
เดียน่าครองแชมป์มาเลยนะ
รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะเหมือนครอบครัวเคโทโบเต้แบบ น่ารักกับเราแล้วก็ทำงานราบรื่นมาตลอดค่ะก็ดีใจที่วันนี้แบบ3 ปีแล้วค่ะ
อยู่กันยาวๆเลยเนาะ
โอ้ยสาธุค่ะ
เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอชอบเซรั่มที่สุด
ใช่ค่ะเลเซรั่ม
เออทำไมอ่ะ
ก็เป็นตัวแรกเลยที่แบบควักเงินตัวเองซื้อเลยค่ะเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ซื้อเลยราคาแบบ13,000ตัดสินใจซื้อเลย ก็ได้ยินแบบคุณหมอบอกด้วยว่าแบรนด์นี้ดีจริงๆนะเธอต้องไปลองเลเซรั่มของเคโทโบเต้วันนั้นก็มีปัญหาผิวหน้าพอดีก็เลยคิดว่าเราต้องลงทุนกับผิวหน้าแล้วแหละเราใช้หน้าทำงานก็ต้องดูแลเป็นพิเศษอะค่ะแล้วก็ใช้แล้วก็เห็นผลที่ดีขึ้นมาตลอดค่ะผิวก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วก็วันหนึ่งที่เขามาติดต่อว่าแบบอยากให้เรามาร่วมงานเราดีใจมากค่ะ
แต่วันนี้น่าก็โกงอายุอยู่นะ
จริงเหรอ30แล้ว
เป็นไงบ้างกับอายุที่แบบมันเพิ่มขึ้นแต่เดือนหน้าเหมือนสตาร์ไว้กับที่เดิม
รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากๆเลยค่ะเหมือนกับว่าช่วงโควิดอ่ะมันโกงเวลาเราไปแล้ว3
เออ
ปีแล้วก็เราก็รู้สึกโตแบบนี่เรา30แล้วหรอแต่ว่าดีใจนะเวลาที่คนบอกว่าแบบดูหน้าเด็กกว่า30นะเราก็รู้สึก ดีใจนะคะก็พยายามจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
พอเลข3มันต้องคิดเรื่องอะไรมากขึ้นเดียน่าสำหรับเดียน่าเองเรื่องความมั่นคงของชีวิตนั่นโน่นนี่หรือว่าอะไร
ถูกต้องค่ะก็คิดถึงเรื่องความมั่นคงจริงๆว่าแบบเฮ้ยเรายังรู้สึกว่าเราอยากทำงานเยอะๆอยากแบบเก็บออมเยอะๆเวลาที่เราแก่ไปจะได้สบายก็คิดอย่างนั้นเลยอะค่ะคือความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็จะไม่ได้รู้สึกว่าติดเล่นมากแล้วอะค่ะก็จะอยากทำงานที่แบบจริงจังมากขึ้นเลยก็ประมาณนั้น
แต่ทุกวันนี้ก็เดียน่าก็จริงจังเรื่องทำงานมากเลย
ใช่ค่ะแต่โชคดีที่เรามีงานให้ทำเราก็ต้องคิดอย่างนี้ค่ะว่าเรายังโชคดีเรายังมีละครที่เราถ่ายนะเรายังมีวันที่เรายุ่งอยู่อ่ะมันรู้สึกดีมากวันไหนที่เราว่างหรือถ้าเราว่างช่วงไหนเราจะรู้สึกนอยอ่ะเป็นกันไหมคะพอแบบ ผ่านโควิดมาเราอยากทำงานทุกวันเลยอ่ะเพราะว่าโควิดเราไม่ได้ทำงานเลย ใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจละค่ะที่ยังมีคน support แล้วก็ยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
แล้วมันมีอะไรบ้างไหมที่เดียน่าไม่เคยทำแล้วอยากจะทำ
ใช่ มีอะไรที่ยังไม่เคยทำไหมเหรอคะอุ้ยอาจจะมีแต่ว่ายังคิดไม่ออก ก็จริงๆร้องเพลงก็เป็นสิ่งที่ทุกคนถามว่าทำไมไม่ร้องเพลงบ้างคือเดียก็พอร้องเพลงได้แต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะใช่เราไม่ใช่นักร้องแหละเราก็รู้สึกว่าเราถนัดในงานแสดงมากกว่าแล้วก็เล่นละครน่าจะเหมาะสุดแล้ว
ยังไง เคยมีคนติดต่อมาไหมคะค่ายเพลงอยากให้พี่เดียไปออกซิงเกิลจริงจัง
ไม่มีเพราะเขาน่าจะยังไม่ค่อยเห็นว่าเราร้องเพลงได้เป็นยังไงแต่เคยไปออกร้องข้ามกำแพงค่ะก็
อ่า
มีบ้าง
เป็นไงบ้างคะ feedback
แต่ตอนนั้นคนก็ชม
คนก็ชมค่ะแต่เราก็เขินมากเรา แบบเขาเรียกว่าไงเราไม่ชินละค่ะใช่
แต่คือถ้าให้ทำก็ทำได้แต่แค่ไม่มั่นใจ
ถ้าให้ทำก็ทำได้แต่แค่ไม่มั่นใจ ต้องฝึกเยอะๆค่ะคือเรารู้สึกว่าถ้าเราได้ฝึกกับอะไรเยอะเราก็จะทำได้ดีอย่างแบบอย่างงานรำอย่างเงี้ยบางทีก็มีเข้ามาเราไม่เคยทำเลยแต่เราก็ซ้อมจนเราแบบเราทำได้อย่างเงี้ยค่ะขอแค่เวลา
ยังงานพิธีกรพี่เดียเคยทำไหม
เพื่อพิธีต่อเข้ามาพิธีกรแต่เดียไม่กล้ารับจริงๆอ่ะเดียแบบไม่กล้าเดียกลัวพูดแบบสาระไม่เก่งเดียเป็นคนพูดแบบขอไร้สาระได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอะเดี๋ยวนะ
ถ้าพูดตามสคริปต์อ่ะเราจะตื่นเต้นเราจะแบบว้าย
มันตื่นเต้นเนาะ
ผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนลนไม่ได้
อะไรถ้าเป็นรายการที่ไม่มีสคริปต์อะ
ต้องเป็นรายการที่มีสคริปต์อะได้ไร้สาระไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้
อย่างช่อง YouTube อะไรเงี้ย
แต่รายการที่มีสาระขอร้องค่ะเดี๋ยวมันจะเสียงานไม่กล้ารับ
มีสคริปต์
แต่พี่เดียไม่เสีย
ยูทูบก็ยูทูบก็ยังสนใจไหมคะหมายถึงว่าแบบพูดไปเรื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยทำคอนเทนต์
ได้ทำได้เป็นคนพูดไปเรื่อยได้เยอะมากก็คือขนาดแต่ถ้าพูดแบบสาระตรงตรงตรงไปเป๊ะๆอย่างเงี้ยกดดันละหนึ่ง
อาจจะต้องลองสักงานหนึ่งก่อน
เอ อ
คือแบบ
ต้องลอง
เดี๋ยวมัน
ติดใจ
เป็นพิธีกร
พลาดแล้วมันจะเป็นแบบมันจะฝังใจมันจะเกรงใจแบบเจ้าของงานอะ
อ่า
ใช่ก็รู้สึกว่าเรารับสิ่งที่เรามั่นใจดีกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจเดี๋ยวจะไม่กล้ารับเลยเพราะว่าเราทำอะไรเราก็อยากทำให้มันดีแหละ
เสียดายไหมคะ
เริ่มจากงานง่ายๆก่อนไง
อย่างง่ายๆหรอ
อาจจะเป็นที่ก่อนแบบนี้
ที่ติดต่อมาไม่ค่อยมีง่ายเท่าไหร่เลยดูเป็นจริงจัง
ทางการหมด
ใช้
มาก
เลยเหรอ
ความสามารถตลอด
ใช่ดูแบบสคริปต์ยาวเหยียดก็แบบอันนี้มันต้องพิธีกรที่เชี่ยวชาญนะคะไม่ใช่หนูที่แบบว่ายังพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายไหมคะเพราะว่าหลากหลายมากที่พี่เดียปฏิเสธไป
ไม่เสียดายค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าแบบเรายังไม่พร้อมเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าเราพร้อมเราถึงไปอาจจะเสียดายมากแต่วันนี้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็ เราบอกผ่านก่อนละกันจะได้ไม่เสียงานอะไรอย่างงี้
อยากให้มั่นใจก่อน
ใช่
เรื่องแชร์ว่าผู้หญิงวัย31จะเป็นวัยที่เบ่งบานสวยสะพรั่งที่สุดอันนี้มิ้นใครบอกใครหรือเปล่า
สำเร็จใช่ไหม
ไม่คือเรื่องเจอแล้วแบบว่าเห็นว่าอุ๊ย31หรอจะเป็นวัยที่เบ่งบานนี่มันคืออายุฉันในปีนี้นี่ก็เลยแชร์เก็บไว้ให้กำลังใจตัวเองนะคะว่าแบบเป็นปีที่ดีก็ขอให้เป็นปีที่ดีของเราเราปีจอปีนี้เราได้ยินมาว่าปีจอเป็นปีที่ดีจะปังมากจะแบบงานดีแล้วก็รับไว้ทุกอย่างทุกคำทำนาย
เออ เออ ไม่ได้บอกใบอะไรใครใช่ไหม
ไม่อยากจะสื่อไม่อยากจะบอกใครค่ะ
เอออยากจะบอกใครผ่าน
เนี่ย
status นี้ไหม
ก็ถึงวัยแล้ว
พวกพี่ค่อนข้างคิดกันลึกมาก
อ๋อ
หนูยังคิดไม่ถึงขนาดนั้นเลย
เออ
เราต้องใช้จินตนาการ
ทำไมนะ
การ
บอกใครไหม
แบบว่าเอ้ย
กระซิบ
พอ31แล้วสวยมันต้องแบบว่า
เออแบ่งบานแล้ว
มีเจ้าของอะไรอย่างนี้
อ๋อ
มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องแบบเออแล้ว
อ๋อ ตายแล้ว ตายแล้วไม่เคยคิดขนาดนั้นเลย
เราไม่ได้คิดไปไกลใช่ไหม
เออพี่ช่วยคิด
ไม่คิดไปไกลมาก หนูเพิ่งมาคิดตอนนี้เนี่ยลบออกก็ไม่ทันละ
เออ
เออ
ไม่ค่ะไม่มีไม่เร่งรีบไม่ได้บอกอะไรใครเลย
แล้วพิสูจน์ด้วยตัวเองไหมว่า31มันจะเป็นพลังงานอยู่
คือเราก็ไม่ได้รู้จากตัวเองหรอกค่ะแต่ว่าจะเป็นคนรอบข้างมากกว่าที่ทักเราว่าแบบเฮ้ยผิวเธอแบบสวยขึ้นช่วงนี้เธอแบบดูออร่าขึ้นนะเวลาออกงานคือดูสวยตลอดเลยทำอะไรมาหรือว่าไปทำอะไรที่มันเป็นเคล็ดลับเราบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีก็รู้สึก ดีใจนะเวลาคนทักอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดีมากๆเลย
เห็นว่าแบบเฮ้ย ลงดอกไม้แต่ไม่ลงหน้าคนให้อะไรอย่างนี้ก็เลยแอบมา
หนูเห็นว่าพี่พาดหัวข่าวกันแล้วขึ้นมาบนไลน์หนูด้วย
หิน ทำไม
เอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยพาดหัวข่าว
เจอ อะไรบ้าง
ก็เจอแบบเดียน่าปัดแฟนไม่หล่ออะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
เอาแล้วเขียนหัวข้อข่าวแต่ละคนไม่ธรรมดาเลย
จะถือโอกาสเคลียร์ตรงนี้ไหม
เออเปิดตัวไปให้จบจบ ลงโซเชียลไปเลย
แต่เย็นๆก็
ติดอะไรเหรอคะพี่เดียทำไมถึงไม่เปิดหรือเปิดไม่ได้
ไม่ได้ จริงๆไม่ได้ติดอะไรเลยค่ะจะลงรูปก็ลงได้เลยจริงๆไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นค่ะแต่แค่แบบว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะลงรูปอะไรด้วยแหละค่ะตัวเขาเองเขาก็อาจจะยังเขินๆอยู่จริงๆอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบว่าให้คนเห็นแล้วแบบทักทายกันว่าแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เว้ยแล้วพอไปเจอถ้าเขาอย่างนี้เขาว่าอะไรไหม
เขาส่งมาเลยค่ะ
หรอ
เขาส่งมาเลย
เขาร้องเรี
เขาร้องเรียนเรายังไงบ้าง
ยนเดียน่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าไม่ได้อะไรส่งมาว่าฮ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 ่าหัวเราะมาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าดูแค่หัวข้อข่าว
อ่า อ่า
เออ
เธอไปดูข้างในแล้วยังเขาบอกว่าดูแล้วเธอก็พูดดีนะ
เอ้ย
อ่า
เธอก็พูดดีนะ
ใช่ใช่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
หรือว่า อันนี้วันนี้ให้โอกาสเขาพูดถึงเขาแบบ ยังไงบ้าง
เป็นท่านไหมคะ
ไม่รู้จะพูดถึงอะไรเลยก็จริงๆไม่มีอะไรที่มันหวือหวาเลยค่ะเราก็คบกันตามแบบคนธรรมดาแบบจริงๆเลยค่ะไม่ได้มีอะไร
ต้องแก้ข่าวให้เขาไหม
ก็ไม่แก้ข่าวก็แก้ข่าวอะไรดีอ่ะไม่ต้องแก้ข่าวอะไรเลยก็ลองพูด
เขาน่ารักเขาหล่ออย่างนี้เออ
หล่อมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าพูดอะไรแบบพี่พาดหัวข่าวอีก พาดหัวข่าวอีกสะดุ้งเลยขึ้นมาตรงหัวลายอุ้ย ตายละ
เออ
เขาก็ดูตลอดค่ะถึงเขาไม่ดูเพื่อนเขาก็จะส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
วันนี้มาไหมคะวันนี้
ไม่ได้มาค่ะคนเยอะมากบอกแล้วที่นี่คนเยอะจะไม่เห็นเรา
อยากเรามี moment น้อยใจไหมคะด้วยความที่มันไม่ได้เปิดแต่เขาเป็นคนนอกวงการ
ไม่มี moment น้อยใจเลยค่ะเพราะว่าเราคบกันด้วยความเข้าใจตั้งแต่แรกด้วยแล้วค่ะพอทุกอย่างมันเข้าใจกันแต่แรกมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เลยบอกว่าแบบสบายใจมากๆค่ะ
ซึ่งจริงๆนะก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ
ไม่ปิดเลยค่ะไปกินข้าวทุกอย่างปกติมากๆเลยอะค่ะเปิดเผยจริงๆเลยถ้า
หลายคนถามว่า จะเจอได้ที่ไหน
จะได้ที่ไหน
เจอทั้งคู่อ่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์ก็มาเดินบ่อยนะ เซ็นทรัลเวิลด์มาเดินบ่อยค่ะ
มาเวลาไหนคะ
โอ้โอ้
เขาบอกว่าทางบ้านค่ะเขาบอกเดินทางบ้านมาเวลาไหน
ว้าย ขับรถตามไปดีกว่าอย่างนี้ล้อเล่นล้อเล่นก็จริงๆช่วงนี้เดียยุ่งด้วยละค่ะแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันเลยเพราะว่าถ่ายละครก็3 วันแล้วแล้วก็ถ้ามีวันว่างก็นัดเจอกันอาจจะแบบ ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยละค่ะอาจจะเจอยากเลยแต่เดินห้างก็เดินจริงๆนะแค่พวกพี่เดินไม่ตรงเวลากันแค่นั้นเอง
อันนี้ข่าวเปิดตอนทีเดียวแต่งเลยไหมคะหรือว่ายังไงไหมคะ
ใช่ ก็คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะหรือว่า รอก่อนอีกแป๊บหนึ่งถึงเวลาที่แบบอยากลงก็เดี๋ยวลงเลย
กี่ปีแล้วครับตอนนี้
ประมาณ4 ปีครึ่งแล้วค่ะ ใช่
ละครก็ปีนี้ก็มีนะ
เออ จะมีละครกับช่องวัน
ใช่ค่ะปีนี้ดีใจมากเลยที่จะมีละครออนให้ทุกคนได้ดูก็อยากฝากละครด้วยค่ะผาแดงนางไอ่เราถ่ายมา66 คิวแล้วนะคะ
ไม่ได้ขับไปถึงที่ไปวง
ทรหดมากเลยใช่เหรอ เรื่องเนี้ย
ไปบวงสรวงถึงที่อุดรเลยค่ะที่บ้านพี่ไม้ค่ะเพราะว่าที่บ้านพี่ไม้เขาก็มีความเชื่อเรื่องของพญานาคเขาก็สร้างองค์พญานาคไว้เลยอะค่ะยิ่งใหญ่มากๆค่ะแล้วก็ไปรำบวงสรวงกันแบบจัดเต็มเลยอะค่ะก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขนลุกนะ
เออ เออ
คนลุกใช่ไหม
ที่เราได้เล่นละครเกี่ยวกับตำนานของอุดร
เออ
อย่างความทรงความเชื่อเรามีมากน้อยขนาดไหน
ความเชื่อเหรอ
แล้ว
เชื่อค่ะเดียเชื่อนะเพราะว่าเดียเป็นคนอุดรแหละก็รู้สึกว่าเป็นลูกหลานตรงนั้นเราก็เห็นมาตลอดค่ะก็ไม่เคยลบหลู่แล้วก็ค่อนข้างศรัทธาเลย
เฮ้ยแต่มันเป็นเดส
มันไปบวงสรวงขออะไรไหม
ใช่
ติ
ใช่
เขาที่กองบอกว่าเขาไปขอแม่นางไอ่คำที่ศาลว่าแบบเรากำลังหานางเอกอยู่เราหาไม่ได้สักทีอยากให้แม่ไอ่เลือกให้หน่อย ใช่แล้วทุกคนก็บอกว่าขนลุกมากแล้วอีกประมาณ1 วีคต่อมาเขาก็นึกถึงหน้าเดียแล้วเขาก็โทรมาหาเดียแล้วเดียดันรับเลยเขารู้สึกว่าเขาเชื่อมากว่าแบบว่าเขาเลือกไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจนะที่เราได้มีโอกาสมาเล่นบทเป็นเจ้าหญิงไอ่คำนะคะ
แล้วความรู้สึกเราล่ะ
มันไปบวงขอพรหรือว่า
เรารู้สึกว่าเราอะขนลุกตอนที่เราไปที่ศาล แบบเหมือนดวงตาท่านอะไรอย่างเงี้ยด้วยละค่ะมันทรงพลังมากเวลาที่เราแบบขอพรหรือว่ามองเราก็ขอให้เราเล่นบทบาทท่านออกมาได้อย่างสมบูรณ์ละค่ะอะไรที่เราทำพลาดก็ขอขมาด้วยค่ะใช่
แสดงว่าตำนาน ที่จะมาทำเป็นละครเรื่องนี้ก็คือ
ตำนาน ก็คือตำนานใช่ค่ะเป็นตำนานที่เคยแบบมีคนกล่าวถึงไว้ค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบว่าแต่งเติมเสริมแต่งบ้างตามความเหมาะสม
ตำนานล้วนๆอุ้ยรอดูนะ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนรอดูนะคะผาแดงนางไอ่ทางช่องวันถ้าไม่ผิดพลาดน่าจะออนสักมิถุนายนปีนี้ละค่ะ
โอ้เร็วมากเร็ว
วายอยู่ไวอยู่
ใกล้ใกล้อยู่ค่ะ
มาก ตอนนี้ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะ
เราถ่ายไปประมาณ 80% แล้วค่ะก็คือ
โอ้ยไม่แอบถ่าย
เราตั้งใจจะปิดกล้องกันก่อนสงกรานต์ค่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเหลือเวลาทำ
อ่า
CG อะไรก็น่าจะได้ on air ค่ะ
ถ้าปังก็ต้องกลับไป
รอ
บน
แน่นอนนี่กะจะไปรำก่อนที่จะละคร
อะไรอย่างนี้ไหม
on ด้วยซ้ำใช่ไปรำที่ศาลเลยอะค่ะเขาจะมีพิธีประจำปีของเขาปีละ1
อ่า
ครั้งก็ตั้งใจว่าจะไปได้เดี๋ยวจะ
ฝากโค้ดในจีด้วยนะคะ
ลงคลิป ได้ค่ะ
ขอบคุณเยอะนะ
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์สดไปก็ได้เดี๋ยวนั่งดู